เอ้ยไม่ใช่ตูดโด่งๆเอวโด่งๆปล่อยน้องปล่อยน้อง
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นปวดหลังแน่หลังแอนขึ้นมา เยอะๆ
ยังหยุด
เยอะๆเยอะๆเยอะๆตังถอยพี่จะออกกำลังกายเอ๊ มีตัง
โอ้ย
ไม่ยอม
อ่ะ
ไม่ยอมให้พี่ออกกำลังกาย
มือเยอะอันนี้ให้ข้าวก่อนนี้ให้ข้าว
เอองั้นแหละเออ เปิ้ล เปิ้ลลองหันมาดูข้างขวาขวา
อยู่ไรนี่
อยากจะมีส่วนร่วมเหลือเกินเอาเอาพี่ออกกำลังกายอยู่อ่ะเออหนู นอน อยากจะมีส่วนร่วมกับเขาตลอดดูไปพี่จะออกกำลังกายที่นอนเขาเกาพุงอยู่นั่นแหละ ขอให้มีส่วนร่วม ให้สุด เอาให้สุดให้สุดนี่ยังไม่สุดเลยเออสุด
เดี๋ยวสุดเยอะแม่มันไม่ดี
นับได้เท่าไหร่ละ
ยี่สิบแล้ว
ป้าลองทำดูทำดูดูลองทำดู
อันตราย
ไม่เป็นไรทำดูดิ
อันตรายบ้าเลยเดี๋ยวข้าวหมูร่วง
ป้าลองขยับไปดิขยับแล้วเอาลูกกิ้งชนกันดูดิมันจะทำไงขยับไปล่นถอยหลังไปล่นถอยหลังไปดิ ล่นถอยหลังไปเยอะแล้วก็ลองถ่ายไปหาน้องดูน้องทำไง อ่ะถอยให้ถอยให้ถอยให้ร้อยมัน อ่ะถอยให้ถอยให้ พี่ก็ออกกำลังกายไปกวนเขาได้ไงล่ะเออ
รถเซ
หมาที่ไหนแล้วหมา